อะไรอะลูกอะไร Teddy Teddy come here. Teddy Teddy come here. What? Teddy Teddy อะไรอะอะไรอะลูก อะไรวะ อะไรอะลูกอะไรอะ ตกใจอะไรวะน่ะ โอ้กบ โอ้โห กบเต็มเลย ว่าแล้ว Teddy ทำไมมันวิ่งจัง โอ้กบ ถึงว่ากบตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหมลูก โอ้ยกบ อ่ะ วิ่งไล่ตะครุบกบว่างั้นเถอะ ไม่หลับไม่นอนแล้ววันเนี้ย น่าน่าน่าข้างหลังอ่ะลูก เออ ข้างหลังก็มี กบตัวเล็ก กบเต็มเลยเนี่ยสามสี่ตัวอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย Teddy Teddy เนี่ยอยู่นี่ลูกมา เต็มเลย